และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามที่มีนักเรียนที่ดี ดังคำขวัญที่ว่า ผู้สูงอายุสาริกาเอง หลักสูตรในการเรียนเป็นวิชาชีวิต ห้าสิบสาม เดือน จำนวน สี่สิบแปด ชั่วโมง การจัดกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสาริกา ได้รับความส่วนตำบลสาริกาในการดำเนินกิจกรรม งานบุคลากรจากภาคีเครือข่ายดังนี้
สองนางสาวราณีแสงสี
มองที่กล้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ
สามนางสาวสิรินทิพย์ตรการไทย สี่นางดวงจันทร์รงดวงศรี
มองที่กล้องนะคะ
หกนางกลิ่นนภาปานสายลมและนางสมัยโสรวะ
มองที่กล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
นางฤมลพยุงตน
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สิบเก้าสิน อรคุณสำเร็จ ยี่ เริญ ยี่สิบเก้านางการชนิดพึ่งเนตร สีคร่ำ สามสิบสองนางชุติมาภูมิ
มองที่กล้องนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
สี่สิบห้า
สำเร็จการศึกษาของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสาริกาของเรา นะครับคุณวุฒิและวัยวุฒิเป็นทรัพยากรบุคคล
ร้อยนะคะ อ่ะชุดนี้
ยิ้มให้เห็นฟันน้ำนมหน่อย
พร้อมนะคะหนึ่ง
ดีใจไหมครับที่ได้รับใบประกาศวันนี้
อ๋อดีใจมากเลยค่ะ
ครับ
ลมช่วยมา พาให้หัวกัน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนจะอยู่เคียงกันได้สุขที่ฝันที่เคยชวนวันเวลาให้ความรักจางนั้น แต่กลับ วอนลมหนาวพารักของข้าคือแห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน